ได้นำหมายของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ ลงวันที่ 6 มิถุนายน 2568 นะครับ ที่ 329/2568
ตำรวจสอบสวนกลาง CIB บุกห้างดัง ย่านปทุมวัน ทลายคลังเก็บรองเท้าปลอม ซุกลานจอดรถ พบรองเท้าปลอมกว่า 2,600 คู่ มูลค่าความเสียหายนับ 10 ล้านบาท กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้ร่วมกันตรวจค้นคลังสินค้า ซึ่งอยู่บริเวณลานจอดรถชั้น 4 ของศูนย์การค้าดัง ย่านปทุมวัน กรุงเทพมหานคร พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรองเท้าแบรนด์ดังรวม 2,610 ชิ้น มูลค่าความเสียหายมากกว่า 10 ล้านบาท และสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 3 ราย 1. นางสาวนิพาพรอายุ 44 ปี 2. นายศิวนัทอายุ 32 ปี 3. นายวันชัยอายุ 60 ปี สถานที่จับกุม แขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ดำเนินคดีในฐานความผิดมีไว้เพื่อจำหน่าย ซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าที่ปลอมเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักร ตามพรบเครื่องหมายการค้า ปี 2534 ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อย่างนี้ต้องนับจำนวนไหม
จะไปนับที่กองครับพี่ ผู้เสียหายมาชี้
สนับสนุนข่าวโดย ยินดีการเปา เรื่องงานปักไว้ใจเรา โทร 089 241 6104
ตามโกดังเสือเพื่อนกักสำคัญเสมอ
Inlay Ink Tattoo Professional Body Art S 2023 Tattoo Services by Professional Managed by Mer Richie ชัยวิจิตรกุล call 098 356 3294.
Purimas Group Property and Development.